เอาละครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเจอเด็กงอแงในแรงบ้างเทพเจ้ายอนเราต้นเกมมานี่คือเขาวิ่งไปแจกสองตัวแล้วนะประเด็นคือเขาอยากให้ผมแบนแก๊กไงแต่ผมเลือกที่จะแบนมูลาดแทนปัญหาโลกแตกครับเดี๋ยวมาดูเขาเล่นกัน เอาตายเลยจริงพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ควรจะมีนะเล่นกับคนอื่นนะมันไม่ได้เล่นคนเดียวไง มันจะอยู่แรงไหนเขาก็เล่นหมดนั่นแหละผมไปอยู่ยี่สิบดาวก็ยังเล่นเลย ดูนะเขาพิมพ์เขาบอกอะไรนะกอเลียสก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
Ultimate.
เราก็ตั้งใจเล่นส่วนของเราไป อืมน่าจะกลัวจนขี้ขึ้นสมองอะ <laughs> โหโดนคำนี้ไปเจ็บอยู่นะเนี่ย เอาเอาเพื่อน ตายไหม
An enemy has been defeated.
สวย จริงถ้าเขาตั้งใจเล่นผมก็จะไป save เขาอยู่นะเล่นตามสไตล์นี่แหละครับอย่างว่าแหละคอนต้นสู้กออย่างเขาได้ไงระดับกอเลียสเลยนะเว้ย ผมไม่มีสมาธิเล่นวะจริงไปมากูแจกแทนมันแล้วเนี่ยมามาย้อนดูแชทกันเปิดประเด็นเลยนะคือ ไม่แบนแก๊กพิมพ์มาเลยได้เวลาโยนแล้วให้แบนแก๊กก็ไม่แบนผมก็เลยบอกตัดรำคาญไป มันก็แล้วแต่เถอะมีวัดกันดาวเขาบอกกอขึ้นมาแล้วแค่นี้ชิวๆ
An ally has been defeated.
<laughs> เอาวิด้วยเอา อืมยกได้ขัดอันตีแก๊กไปแล้ว เอาต่อไปล่ะเอ้ยทำไมมันขวิดไม่โดนวะ ไปแล้วเพื่อน <laughs> อย่าละเว้ยลงโทษไม่หนักอะจริงๆแล้ว ถ้ามันลงโทษหนักกว่านี้มันโอเคนะ ไอ้วีโร่มันไปขัดแผงหลังอะเมื่อกี้ช่วงนี้มันรีแรงใหม่นะทุกคน แรงมันจะตึงๆหน่อย คีล่าเราก็โหดอยู่นั่นเนี่ย แรงก็แรงผมไม่ได้ว่าอะไรนั่นหน่อยเอาไปเอามาเรากลายเป็นคนแจกแทนแล้วครับขอโทษได้ไหมเพื่อนฝีมือเรามันห่างกันครับอย่างว่าแหละผมมันยี่สิบกว่าดาวเองได้สูงสุดก็ยี่สิบห้าดาวมันรีแรงก่อนเดี๋ยวไปส่องไอดีดูว่าเขากอยเลสจริงป่ะเดี๋ยวไปโซน dark ให้เพื่อนครับ เพื่อนน่าจะเอา dark เราอยู่กันเยอะด้วยเอ้า ไม่เอาเหรอวันนี้มันวันอะไรวะวันอาทิตย์เหรอเราจะยังไม่ตัดสินแล้วกันบางทีผู้ใหญ่ก็งอแงก็เด็กก็มี เอาคีล่าเอาหน่อย <laughs> กูขิดไอ้นี่ตายย้อนแข็งใจไว้นะเว้ย dark จะเกิดเลนบนครับเดี๋ยวโซนไว้ดีกว่า creep ล่างเราดันอยู่มันไม่น่าทันนะไปตัด creep ไว้ สวยเล่นเข้าพวกทุกคนครับยกเว้นย้อน ไปตี dark ไหมถอยตี dark ไหม ล้างก่อนครับ ไม่รอดเหรอ โอ้จบละเจตนาเขาชัดเจนเลยวะแบนสักสิบวันได้ไหมเนี่ย creep กลางดันนะเพื่อนไปซับใครไม่ได้นะตอนนี้เจอคนตั้งใจเล่นมันก็สนุกแหละแพ้ก็ช่างแต่ว่าถ้าเจอคนโยนมันก็ไม่สนุกอะได้ปะวะ โอ้ออกไม่ทันจบแล้วครับคีล่าเขาเก่งมากเลยนะ ขวางไว้ขวางไว้ ยื้อให้เพื่อนเอาตัว damage มันออก
You have been defeated.
<laughs> เอออ่ะจบแล้วแพ้ก็แพ้ไปเล่นดีทุกคนเลยครับตาเนี้ยยกเว้นยอนเดี๋ยวไปดู
Been defeated.
ไอ ดี เขาดิก่อเลียสจริงป่ะอืม เอาก็นึกว่าเด็กไม่ใช่นี่หว่าน่าจะเป็นนักศึกษาแหละไง Supreme Conqueror ไม่ใช่เหรอซ่อนประวัติไปด้วยฮะเดี๋ยว report ไปแล้วกัน อืม เอาก่อกวนแล้วกัน ไปสองข้อหา โอ้แค่สามถึงห้าคะแนนเองเหรอมันน้อยไปมั้งดูนะเริ่มเกมมา
Prepare to engage.
เห็นไหม
First blood.
อืมมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมาดูตัวที่สองแล้วกัน นาน สองตัวต้นเกมแค่นี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วครับโอเคก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดอะไรแหละแค่มาเอาให้ดูเฉยๆเด็กงอแงมันเป็นอย่างนี้แหละยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไปได้หรือว่าใครเคยเจอเขาโยนเกมใส่ก็น่าจะรุม report ไอ ดี ได้เนาะ <laughs> จะได้โดนแบนไปจบๆไปแล้วบ๊ายบาย